Two three ลืมอะไรหรือเปล่า four five
Five
เร็วเร็วไดมอนด์เร็ว six
six
seven
seven
eight
eight
nine
เตะไหม เตะไหมเอามา
ten โอเค เร็ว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  ten แล้วค่ะ ten แล้ว
มาเอามา
เร็วเร็วเร็วไดมอนด์สู้สู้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 อุ้ยลงมาเร็ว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 สวยๆนะ เขียนสวยๆลูกเขียนสวยๆอ่าลืมอะไรหรือเปล่า ลืมเร็วๆเหลืออีกหลายตัว
ลืมนี่ไง
อ่าฮะ ต้องมี small t ต้องมีขีดตรงกลาง โอเค
นี่สวยไหมครับ
สวยอ่ะ ต่อไปตัวนี้หมาม่าอยากดูตัวนี้ ขอดูตัวนี้หน่อย ขอดูฝีมือตัวนี้หน่อย
ว่าเหรอครับ
อือฮึ
ว่าเป็นนี้
โอเค
อ่า good job อ่ะ ต่อไป
ไหน
ขอดูตัวนี้ ขอดูตัวนี้ชอบตัวนี้อยากให้เขียนตัวนี้
อันนี้